อ่ากำลังติดต่ออยู่นะคะค่ะสำหรับเรื่องราวของการลงทุนเองนะคะทุกท่านนะคะก็หาข้อมูลเพิ่มเติมได้ใน Facebook กันได้ Business Line and Life นั่นเองนะคะค่ะสวัสดีค่ะพี่นิพนธ์ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ บี เจ ซี มีคนฝากถามว่ามันจะเมื่อเช้าเมื่อกี้ แปดสิบเก้าจุดสองห้า แนวเทคนิคพี่เก้าสิบเอ็ดเมื่อเช้าอะค่ะ
มัน แนวต้านแรกมันเก้าเอ็ดนะฮะเก้าเอ็ดแล้วก็ถ้าเป็นเป็น
เออใช่
weekly chart เดิม มันก็จะเป็นหนึ่งร้อยแล้วก็หนึ่งร้อยสิบนะ
หนึ่งร้อยแล้วก็หนึ่งร้อยสิบอ่ะทุกท่านถือไว้ตามไป
เออถ้าพูดถึงว่าที่พอจะได้นะ
ค่ะ
คือมันแทบจะหาไม่ได้แล้วอะ
<laughs> ไม่มีต้านแล้วไปโลด
เออมันไม่มีต้านแต่เราพูดถึงว่าถ้าจะ
ค่ะ
take profit แถวๆเนี้ยเก้าสิบเอ็ดเนี่ย
อ๋อมีคนทำกำไร
อาจจะมียุบถอยกลับซื้อได้อะไรเงี้ยนะหรือร้อยนึงเนี่ยถึงหนึ่งร้อยเนี่ยอาจจะมียุบยุบได้
ค่ะ อืม
ยุบให้ซื้อกลับอะไรเงี้ยนะ
อืม
ร้อยสิบเนี่ยก็อาจจะเหนื่อยแล้วแถวๆนั้น
ค่ะ
ไม่ได้บอกว่าเป้าหมายนะครับเราพูดถึงแนวต้านนะครับแนวต้านที่เรามีทฤษฎีในการวัดอะ
ค่ะต้านเทคนิค
ว่าราคาควรจะไปตรงไหนนะฮะซึ่งถ้าชนแล้วมันต้องต้องมีอาการอะ มันต้องย่ออะนะไม่ย่อก็ไม่ย่อก็จบอะ
อืม
ทำนองนั้นนะฮะ
คือย่อยซื้อบ้างแล้วขึ้นเด้งลงเด้งลงอะนะคะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่เพราะฉะนั้นใกล้ๆสมมติว่าเราบอกว่าเราวัดได้ร้อยสิบตรงนี้มันอยู่ที่แปดสิบแปดใช่ไหมมันก็อีกไกลใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นใกล้ๆเนี่ยมันถึงจะบอกได้ว่าเออตรงเนี้ยมันมันจบไปยัง
ให้คนไม่มีก็ไปตามเอา อืม ค่ะพี่ ค่ะ แต่จุดกลับตัวกลับอะไรมันมันมีอาการหรือยังคะ
ใช่ ใช่ไม่มีไม่มี
อ๋อยังไม่มีสำหรับหุ้นตัวนี้
ยังไม่มีครับทั้งหุ้นทั้งเซ็ตยังไม่มี
อื
ยังเป็นแนวโน้มขึ้นอยู่นะฮะ
ม ค่ะค่ะ
ที่ที่อ่าเป็นแนวโน้มขึ้นที่ แข็งแกร่งนะฮะนะครับ
แล้วยังจะซื้ออะไรได้อีกกับเซตตอนนี้อะคะ
ถ้าเรา คือเราจะเห็นว่าหุ้นเนี่ยมันเล่นกระจายนะฮะแต่ถ้า
ค่ะค่ะ
Big Cap เนี่ยถ้าเราสนใจธนาคารพาณิชย์น่าจะเป็น เอส ซี บี นะฮะ
เอส ซี บี ตอนตอนนี้แดงๆอยู่หรือเปล่าคะ
ใช่เพราะว่าเพราะจริงๆแล้วในระบบของเศรษฐกิจนะฮะระบบธนาคารพาณิชย์เนี่ย คือหุ้นหุ้นเราดูว่า K-Bank ขึ้นไปสองร้อยสิบทะลุ new high ไปแล้วนะ high ของ K-Bank คือสองร้อยสามใช่ไหมฮะ
ค่ะ
บี บี แอล ก็สองร้อยสามก็ทะลุไปละเราดูการประกาศกำไรมาก็ไม่ได้แตกต่างกันนะฮะในระบบของธนาคารพาณิชย์บ้านเราเนี่ยไม่มีอะไรแตกแตกต่างกันมากหรอกนะฮะ
อือฮะ
ไม่ถือว่า อยู่ดีๆ เอส ซี บี จะจะเจอปัญหานะฮะ
ค่ะ
โดยที่อีกสองแบงค์ไม่เจออะไรเงี้ย มันไม่มีอ่ะไม่เจอหรอก นะครับในระบบมันก็ ก็แสดงว่า เอส ซี บี เนี่ย laggard ของทั้งตลาดและก็ของกลุ่มนะฮะ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
เอส ซี บี แนว high เดิมอยู่ที่หนึ่งแปดหกใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถ้าผ่านหนึ่งแปดหกไปก็น่าจะขึ้นต่อได้ได้แรง
ถ้ายืนได้หรือผ่านไปได้นะ
ๆไม่ต้องยืนนะแถวนี้มันก็ต้องซื้อเพราะวันนี้เทรดเทรดที่ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ
อ่าผ่าน ค่ะ
ไป ไปประมาณหก หกสิบเปอร์เซ็นต์ของของราคาเทรดทั้งหมดแสดงว่ามีคนยืนซื้อที่หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ
อืมค่ะค่ะวันนี้
ซื้อมาเขาก็ซื้อไปขายนี่เขาก็ทำขึ้น
อ๋อทำขึ้นถ้าถ้าเราจะเอากับเขาคือเอาวันนี้แล้วพรุ่งนี้ก็ขาย
ใช่ใช่เอาวันนี้พรุ่งนี้ก็ขายเราอาจจะขาย
อ๋อ
K-Bank มาซื้อมันอะไรก็ว่าไปแล้วแต่คนจะเทรดนะฮะ
ค่ะ อืม
แต่ถ้าถามว่าจะซื้อแล้วเราสามตัวนี้จะซื้อตัวไหนก็แนะนำ เอส ซี บี
ค่ะ
นะครับ
อืมก็ดีกว่าเนาะ
ครับส่วนเก็งกำไรก็เจ้าเก่า บี เจ ซี นะฮะ มันก็ไปมันเรื่อยๆใครเทรดได้ก็เทรดไปนะฮะ
ค่ะค่ะ
ส่วนกลุ่มอื่นมันก็ที่แปลกๆนะผมว่า ไอ อาร์ พี ซี เนี่ยแปลกสุดรอบนี้
เออใช่ใช่ค่ะตัวนี้มันเป็นอะไรของมันเนาะ
แปลกมากเลย ตั้งแต่ที่เราให้ พี อี ไปแล้วรู้สึกว่า มันรู้สึกว่ามันมันจะเป็นพระเอกหรือไง
อืม
คือมันไม่เคยมีอาการแบบนี้นะ มันไม่เคยทำตัวผู้ดีอย่างนี้เลยนะ
ค่ะ
อันนี้มันทำตัวดีมากนะ ทำตัวแบบว่าเทรดแบบดีมากอ่ะ
ตัว ไอ อาร์ หรือไม่หวือหวา
ไอ อาร์ พีซี ฮะ
ปกติมันตบตบจูบไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ แต่ตอนนี้มันแปลกอ่ะ มันก็ตัวนี้ก็น่าสนใจถึงว่าถ้าเราจะเล่นกลุ่มปิโตรเคมีนะฮะ ตัวเนี้ย
ค่ะ
วันนี้น่าสนใจที่สุด เพราะว่าแนวต้านที่ที่อยู่ใกล้สุดของมันก็คือ สี่บาทแปดสิบ นะครับ สี่บาทแปดสิบ นี่เป็นทาง daily chart นะฮะ weekly chart ก็เป็น ห้าบาทนะฮะ แล้วก็ถ้า high เดิมก็ หกบาทห้าสิบ ใช่ไหม หกบาทห้าสิบ นี่ตั้งแต่ นานแล้วนะ สองสาม ปีแล้วนะ สองปี สามปีแล้ว นะครับ ดูดูถ้าซื้อเพื่อเก็งกำไรผมว่าวันนี้น่าสนใจเหมือนกัน
ไอ อาร์ เหรอคะ
ใช่
แนวต้านเท่าไหร่ขออีกทีค่ะ
แนวต้านจะเป็นสี่ สี่บาทแปดสิบนะฮะแล้วก็ห้าบาทนะฮะ
สี่บาทแปดสิบ แล้วก็ห้าบาท
สี่บาทแปดสิบเนี่ยเป็น daily chart นะครับ
ค่ะค่ะ
เป็น price chart เนี่ยของของ time frame daily chart นะครับ แต่ถ้าเป็น weekly chart ก็ก็ห้าบาทเลยนะ
อืม ค่ะ
นะครับ
อืมอืมก็
ก็ตัวไหนก็ได้ที่มันมันแล้วแต่ว่าเราเป็นเชิงรับหรือเชิงรุกนะ
ค่ะ
ถ้ารับก็ซื้อ เอส ซี บี ถ้า ถ้าเชิงรุกก็ไปซื้อ ไอ อาร์ พี ซี นะครับ ก็แล้วทนแกว่งได้หน่อยนะครับ
อืม ค่ะ
สี่บาทแปดสิบก็ขายไปอะไรเงี้ยนะครับ ก็ไปหาตัวอื่นเล่นไปอีกเนี่ย
ค่ะ
ส่วนกลุ่มรับเหมาก็ก็พักนะฮะ ก็จะมีซีเคตัวเดียวที่เล่น
อ๋อแต่เมื่อกี้เห็นซี เค กระชากปึ๊ดเข้ามายี่สิบเอ็ดบาท
ใช่ ก็คงเล่นท้ายๆ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวก็เจอ turnover risk ใช่ไหม
อ๋อเขาก็ยันยันกันไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วท้ายก็อย่างไอ้อย่างอีตันไทยที่เราบอกนะครับ ว่าใครเป็นลงทุนก็ถือไว้นะฮะ จะไม่เห็นอาการเลยของมันเลยเห็นไหมฮะ แสดงว่าคนที่ซื้อมาทั้งหมดเนี่ยทุกคนก็ถือหมดอะ
อืม ค่ะ
volume เหลือร้อยยี่สิบสองล้านเองนะฮะ แล้วก็เมื่อหลุดจาก turnover risk เมื่อไหร่ก็มันก็จะไปของมัน นี่ผมนิดนึงพอดีผมได้เจอมีเมลผมส่งมาให้ผมดูนะครับ
ค่ะ
ว่าผมผมเคยแนะนำ อีตันไทยราคาสิบสองบาท ผมไม่เคยให้ราคานะครับ
อ๋อไม่มีค่ะจำได้
ผมไม่ได้ให้ราคานะครับ มีคนเอาไปใส่ราคานะฮะ
อืมไม่มีไม่มี
ใช่ แล้วไม่เคยให้ราคานะฮะ
ในซองของเราก็ไม่มีราคานี้นะพี่เออเออ
ใช่ มีให้เลยว่าใส่ชื่อเลยนะ
อืม
อาจารย์นิพนธ์สิบสองบาท
ไม่มีค่ะมีมีแค่สิบบาท
ใช่ มีหกบาทนะมี
มีหกบาทใช่ไหมในในซองสกสพี่อ่ะ
ใช่เพราะผมไม่ได้ให้ราคานะฮะ
อืมอืม
คือคือที่ให้เป็นอาจจะน้อยไปก็ได้
ค่ะค่ะอาจจะน้อยไป
มันอาจจะมากไปก็ได้ เราเนี่ยไม่มีเป้าหมายราคานะครับ
อืม
แต่เราบอกว่าหุ้นตัวเนี้ย
ค่ะ
ก็คือมันไปไกล เราบอกแค่นั้นนะฮะ
อืม
เราใช้สัญญาณกับตัวนะครับ
อืม สัญญาณกับตัวนะคะอืม
ใช่ เราใช้สัญญาณกับตัว ไฮสุดก็สิบสามบาทใช่ไหม
ค่ะ
คือคือเราไม่ให้ราคา เพราะเดี๋ยวจะไปหลงประเด็นว่า ผมให้ราคาไว้แล้วมันต้องถึงนะฮะอะไรทำนองเนี้ย
เออเอ่อเดือนหนึ่งต้องถึง
เราไม่ใช่ใช้ทฤษฎีราคาเลยนะฮะ
ห้าวันต้องไม่ใช่ ค่ะ
เราใช้ทฤษฎีสัญญาณกับตัวนะฮะ
ค่ะค่ะ
นะครับทำนองเนี้ย
อืม
ส่วนฟิวเจอร์ก็ก็เป็น long นะครับ
ราคาก็อยู่ที่ท่านเอง อืม
ก็เป็น long มาตั้งแต่เช้า ตอนนี้ก็เป็น long อยู่นะฮะ
ค่ะพี่
ฟิวเจอร์ขาขึ้นก็แบบเนี้ย short ใหญ่ก็ผ่านไปแล้วใช่ไหม
ค่ะตุ้มเดียว
ตอนนี้ตอนนี้ก็ short เล็ก
ค่ะ
ลองมาพรุ่งนี้เปิดมาเปิดโดดเปิดแก็บ
ค่ะ
ก็ปิดไปย่อลงมาก็ลองใหม่
อืม
ทำได้แค่นี้นะครับ
ค่ะ ก็ ฟิวเจอร์
อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรมั้งก็คงไม่มีทองคำก็ที่บอกฮะก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่แถวเนี้ยเป็นไซด์เวย์นะครับ
ทอง ค่ะ
ก็ดูที่ หนึ่งหกเก้าศูนย์ หนึ่งหกห้าศูนย์เวียงเวียงอยู่แถวเนี้ยนะฮะ วันนี้ขึ้นพรุ่งนี้ลงอะไรเงี้ยนะครับสลับไปสลับมาเป็นไซด์เวย์นะครับ
อ๋อ
ก็คือมันจะเป็นเพราะว่าไม่มีใครเล่นเลยนะคือไม่มีใครเล่นเลยเพราะว่าเขามาเล่นสินทรัพย์เสี่ยงกันหมดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เงินไหลเข้ามาอยู่ในหุ้นหมดอ่าตลาดอะไร
ตลาดหุ้น ตลาดตราสารหนี้ก็เยอะนะ
ตราสารนี่มันเป็นเป็นเป็นตัวเล่นดอกเบี้ยอยู่แล้วนะครับสำหรับการ
ค่ะค่ะ
fund flow ที่ไหลข้ามประเทศนะครับ
ค่ะค่ะ
จริงๆก็อยากจะจริงๆเขาก็อยาก เอามาฝากอะแต่เขาไม่ให้ฝากกัน
อืม
นะครับเขาให้ให้แบบ คือเขาให้ฝากเป็นเป็นเงินสกุลบาทได้จำกัดนะฮะก็ต้องไปซื้อตราสารหนี้นะครับ
ค่ะ ตราสารหนี้ซื้อสกุลเงินตราต่างประเทศได้
ใช่ก็มีค่าตกไปเวลาซื้อใช่ไหมเวลาขายก็มีค่าธรรมเนียมนิดหน่อย
ค่าธรรมเนียม
ทำนองนี้นะครับ
อืมแต่มากินดอกในบ้านเราได้อ๋อมีหน้ารัฐบาลเขาเลยจะลดดอก
ก็มันส่วนต่างดอกเบี้ยของเขา บ้านเขาดอกเบี้ยยี่สิบห้าตังค์ใช่ไหม
ค่ะ
บ้านเรามันเท่าไหร่อ่ะสามบาทกว่าใช่ไหม
ตราสารหนี้ยังสามบาทเหรอฮะ
โอ้ได้ได้ได้
อ๋อเหรอ
ได้ได้
อ๋อ เหรอ
บางตราสารหนี้อาจจะสูงกว่านั้นด้วยนะครับอยู่ที่เรตติ้งนะครับ
อ๋อเหรอ อืมอืมอืม
จริงระยะสั้นมันก็จะสูงนะฮะ
ค่ะ อ๋อแล้วมันก็เลยเชื่อมโยงหลายเรื่องนะตอนนี้เรื่องดอกบงดอกเบี้ยด้วย
ใช่ ดู fund flow ที่ผมบอกนะปีนี้นะ
อืม
อย่าอย่าพยายามอย่าไป อย่าไปหาเหตุผลว่าทำไมหุ้นตัวนี้มันขึ้น
ค่ะ
ทำไม เอส ซี บี มันลงทำไมถึงก็ขึ้นแล้วมันลงอย่าไปหาเหตุผลฮะ
ค่ะ อืม
ไม่มีเหตุผลเชื่อผมนะฮะถ้ามีหาเหตุผลนะจะไม่ได้เล่นหุ้น
ค่ะ
เหมือนกับเหมือนที่เราบอกว่าเนี่ยอีตันไทยเนี่ย
เออ
ทุกคนก็หาเหตุผลกันหมดเลยตอนเราเราเริ่มเชียร์สามบาทกว่าใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ยังไม่มีใครพูดเลยในประเทศไทยนะฮะก็พยายามหาเหตุผลก็ไปดูงบมันก็ขาดทุนใช่ไหม
ค่ะ
แล้วสุดท้ายมันก็เปิดเผยออกมาเห็นไหมครับว่าขนาดมันยืนที่สูงสุดน่ะ แล้วถูก cash balance มันยังไม่ลงเลย
ค่ะ
เห็นไหมครับแสดงว่ามันของจริง นะครับจะไปหา
อ๋อ
นะฮะ เราจะรู้ตอนที่เราขายกำไรหรือขาดทุนนั่นแหละ
ค่ะค่ะ
<laughs> นะครับ
อืม ก็
พยายามพยายามอยู่กับให้เข้าใจสภาพของตลาดหุ้นมันมีภาวะเนี่ยสามภาวะนะภาวะแรกก็คือภาวะของซบเซานะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อันที่สองก็เป็นภาวะของการลงทุนนะฮะ
ค่ะ
และภาวะเนี้ยเป็นภาวะ super bullish เนี่ยเป็นภาวะของการ เก็งกำไรนะครับภายใต้
ค่ะ
ภายใต้ผมว่ารอบนี้มันมีเหตุผลนะครับมันเป็นที่พูดเมื่อเช้ามันเป็นกระทิงกระทิงอ้วนนะกระทิงตัวจริงนะฮะ
ค่ะ กระทิงคึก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 ปึ๊กปึ๊กปึ๊กกระทิงปตท
คือมันมีพื้นฐาน เออมันเหมือนกระทิงคราวที่แล้วมันที่พันแปดที่แล้วมันกระทิงป่วย
ค่ะค่ะ
นะครับมันฟีดเสร็จแล้วมันก็ฆ่าคนตายหมดทั้งประเทศ
ค่ะค่ะ
แต่รอบนี้ไม่ใช่นะฮะมัน
แข็งแรงแข็งแรง
แข็งแรงลงทุนด้วยความมั่นใจ
ค่ะ
นะครับก็ ก็ลองฟังฟังดูนะซาวเสียงดูนะฮะถ้า
ค่ะ ค่ะ
หลายๆคนก็ยังพูดถึงว่ามันจะปรับฐาน
ใช่ค่ะมันต้อง
มันมีความเสี่ยงอะไรเงี้ยนะ
อ่าใช่ค่ะ
ผมให้ถึงเดือนมีสิ้นเดือนมีนาเนี่ยไม่มีความเสี่ยง
โอ้โห
แต่แต่หุ้น super bullish คุณต้องต้องเข้าใจว่าพรุ่งนี้มันลงยี่สิบจุดก็ได้นะคุณก็อย่าไปตกใจ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ถ้าคุณขายไปแล้วแล้วมันลงยี่สิบจุดคุณก็แค่นั้นแหละ คุณก็ถือว่าโชคดีไปใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ไม่มีใครรู้หรอกนะว่า
อืม
พรุ่งนี้จะเป็นยังไงแต่ถ้าถึงขนาดนี้นะครับพรุ่งนี้ก็ขึ้นต่ออีกสิบจุด
วันนี้เหรอฮะวันนี้ปิดไปยังคะพี่
เอายังไม่ปิดแต่พรุ่งนี้มันต้องขึ้นบวกอีกสิบจุด นะครับมันจะขึ้นแบบเนี้ยนะฮะแล้วก็อาจจะสิบห้าจุดถ้ามันมีข่าวดีนะฮะถ้ามีข่าวร้ายมันก็เฉยเมยมันก็ไม่สนใจ
อ๋อ อืม
แต่มันจะเป็นแบบนี้นะครับ
โอ้เห็นวันละห้าหมื่นห้าหมื่นติดติดกันมาตั้งแต่ปีใหม่แล้วเนี่ย ห้าหมื่นล้านนะคะคุณผู้ชม
ผมเห็นเขาซื้อขาย เอส ซี บี นะฮะออเดอร์หนึ่งแบบสองแสนหุ้นสามแสนหุ้นนะฮะ
อ๋อเหรอมาแล้วเหรอ
โอ้ยตังมาจากไหนเนี่ยทำไมคอกันแบบโอ้ยอะไรกันเนี่ยปตท ออเดอร์หนึ่งโอ้โหเล่นกันใหญ่มากออเดอร์ละห้าแสนหุ้นนะ
ค่ะ ปตทเหรอคะ
โอ้ห้าแสนหุ้นนี่มันร้อยห้าสิบล้านนะ
โอ้โห
ออเดอร์หนึ่งที่ซื้อเขาซื้อเขาขายกันนะ ขายไปห้าแสนหุ้นหมดใส่
สองล้านหุ้น
bid มาอีกห้าแสนหุ้นนะ
โอ้โห
คือเงินมันเยอะมากนะฮะแล้วนี่ volume ก็สวยงามนะครับห้าหมื่นสามเอง
โอ้โห อ๋อ
ไม่ได้มากก็เป็น sideway up
sideway up แล้วนะคะ
ถ้าพรุ่งนี้ ถ้าพรุ่งนี้ volume ได้ถึงห้าหมื่นแปดก็จะบวกสิบห้าจุดถึงยี่สิบ
อืม
ถ้าพรุ่งนี้ volume ระดับห้าหมื่นห้าก็จะบวกสิบจุด ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ
อืม
ลองลองตามดูแล้วก็ศึกษาไปให้เป็นความรู้นะครับ แล้วก็รอบนี้หลังจากขึ้นไปแล้วเนี่ยถ้าเราควบคุมดีนะครับเวลาลงมันก็คงไม่บาดเจ็บเหมือนคราวก่อนที่พันพันเจ็ดพันเจ็ดใช่ไหมครับแล้วลงไปสองสองร้อยสี่นะฮะ
ค่ะ พันเจ็ดร้อยเมื่อสิบยี่สิบปีแล้วมั้งเนาะเมื่อเมื่อปีสี่ศูนย์นะสิบหกปีละ
อ่าใช่มันมันไฮสุดมันวันที่หกมกราสามเจ็ดนะฮะไฮสุด
อ๋อก็เอ่อสิบหกสิบเจ็ดแปด
ก็ก็เกือบยี่สิบปี
เกือบยี่สิบปีค่ะ
ตรงสูงสุดนะฮะ
ตอนประเทศไทยเคยดัชนีสูงสุด
ใช่ไอ้ตรงที่เราพูดสี่ศูนย์นะไม่ถือว่ามันเจ๊งไปหมดแล้วตอนนั้นมันพังหมดแล้วนะฮะ
ตอนนี้คนที่เจ๊งสี่ศูนย์ก็ถอนจากวงการไปยัง
เอ่อเจ๊งจากสี่ศูนย์ที่ที่ผมเจอนะฮะ
ค่ะ
ผมจะไม่เห็นใครกลับมานะ
อ๋อ
คือส่วนใหญ่จะกลัว
ค่ะค่ะ
จะกลัวไปเลยไม่ถือว่านักลงทุนนะครับ คือไม่กล้าเลยอ่ะไม่กล้าที่จะเล่นหุ้นเลยเพราะว่าตอนใครใครอยู่ในในภาพของปี
ค่ะค่ะ เออเออ
สามสามสามเจ็ดสี่ศูนย์เนี่ยคือตลาดหุ้นมันโหดร้ายนะฮะเพราะว่าไม่
อืม ตัวขึ้นไปหกร้อยสามร้อยอืม
ฐานแล้ว ใช่มันกลวงอ่ะมันกลวงแล้วมันเล่นแรงมากนะครับ
หุ้นสื่อสารหุ้น
ใช่
สื่อสิ่งพิมพ์สมัยก่อนบางตัวโหแปดร้อยเจ๊งไม่เป็นท่าเลย
ใช่ คือตอนนั้นตอนนั้น ceiling floor มันแค่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
ค่ะค่ะ
มันขึ้นเนี่ยสามสาม ceiling หนึ่งฟลอร์เงี้ย
เออ
พอตลาด ตลาดเตือนมันก็ทุบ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 เงี้ย
เออเออเออ
มันไม่กลัวเลยเลยอ่ะ
โอ้ดีนะยังเกิดไม่ทัน
เออตอนนี้ตลาดหุ้นเล่นง่ายมากนะครับคือมันมียังไงมันมันไม่สร้างภาพที่น่ากลัวเหมือนเมื่อก่อน
<laughs> โอ้ไม่น่า
เมื่อก่อนน่ากลัวมาก
มองสวยงามนะมอนมองยังสวยงามเจ๊งก็
ใช่
มีความสุข
เออ
รวยก็มีความสุข
เราได้มีความสุขกับการที่เราได้ลงทุนน่ะ
ค่ะค่ะ
ตอนนี้ถ้าเราดูดีๆนะ
อือฮะ
ว่าถ้าเราเป็นนักลงทุนแล้วพยายามเข้าใจมันนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เอามันถึงจุดเมื่อไหร่นะครับว่ามันบอกว่าเราตัดสินใจจะถือหุ้นยาวอ่ะ
อืม ค่ะค่ะพี่
นั่นน่ะให้เราจำไว้ว่านะตลาดกำลังจะจบ
อ่ะเมื่อไหร่ตัดสินใจถือหุ้นยาวมันจะจบ
ใช่สมมติว่าเราไม่เคยเข้าตลาดหุ้นมาก่อนเลยแล้วเราก็เข้ามาตลาดหุ้นตอนนี้แล้วเราก็เริ่มซื้อหุ้นมาสักสองปีนะฮะแล้วเราก็ซื้อมาขายไปใช่ไหมครับ
อ๋อ ค่ะ
อ่า จนวันนี้เราก็ยังซื้อมาขายไปอยู่
ค่ะ
เพราะเรากลัว
ค่ะ
แต่ ที่เราคิดว่าเราจะมีถอนเงินทั้งหมดจะออกจากงานนะครับ มาเล่นหุ้นแล้วก็จะถือยาวอะ
ตาย
วันนั้นวันสุดท้ายฮะ
<laughs> อ่าโอเคก็ก็เห็นภาพนะอืมอืม
ใช่แต่ถ้าคุณผ่านมาปี สี่สิบ เนี่ย
ค่ะ
ให้คุณคิดดูนะ ยังไงคุณก็ไม่กล้าเล่นคุณกลัว
เออพวกนั้นกลัวเลย
ก็จะกลัว
มองหุ้นเป็นบ่อนมองหุ้นเป็นแหล่งเก็งกำไรมองหุ้นเป็นผู้ร้ายอืม
ใช่ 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 แต่ถ้าใครเป็นแบบผมนะฮะเข้าใจว่าคนที่อยู่รอดคือคนที่ปรับตัวได้
ค่ะ อืมอืมก็มองอะไร
แล้วก็แล้วก็การลงทุนนะครับ วิชาการลงทุนเป็นพลวัต
ค่ะเปลี่ยนแปลงตลอด
หมายถึงว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปตามตามสภาพสังคมของโลกที่เปลี่ยนนะ
ค่ะค่ะ
พวกเนี้ยไม่กลัว ไม่กลัวฮะ
เออ
จะจะเข้าใจตลาดหุ้น
เจออย่างนี้ก็เปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งเจออย่างนั้นก็มาอีกแบบหนึ่ง
ใช่ ใช่เพราะคือตลาดหุ้นเนี่ยเขาบอกมันเหมือนเด็กแล้วโตนะฮะ
อู้
มันก็เหมือนเป็นหนุ่มนะครับเพราะในทั้งหมดนั้นก็คือว่าความรู้ของผู้ลงทุนในตลาดเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในในการลงทุนของมันเนี่ยในในการเล่นของมันมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ
อืม ค่ะพี่
มันจะไม่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปดูว่าครั้งเมื่อก่อนมันเป็นแบบนี้ แล้วครั้งนี้จะเป็นแบบ
ค่ะค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยมันลงปฏิวัติแล้วมันลงตอนนี้มันจะลงด้วยไม่ใช่นะฮะ
อ๋อ
มันมันจะมันจะเปลี่ยนในเรื่องของความรู้ของคนที่เพิ่มขึ้นนะครับ ในการลงทุนมากขึ้นเนี่ยตลาดจะมีเสถียรภาพมากขึ้น
อืม โอ้โห
แต่สุดท้ายก็จะเหมือนกันนะฮะคือตลาดพอขึ้นแล้วเนี่ยมันจะขึ้นมากกว่าสิ่งที่มันควรจะขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันก็จะพังฮะ แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ฮะผมให้อีกสามปี
อืม ตลาดเหรอคะพี่
เอาคุณเล่นไปสบายใจไปอีกสามปีนะฮะ คุณสบายใจไปเถอะนะฮะ
อืม อ๋อ
คือถ้าจะใส่ก็เต็มก็เต็มซะ
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อีกสองปีเอาเงินมาใส่เต็มๆแบบนี้จะติดหุ้นนะครับ
อืมอืม
คือเราต้องเตือนเรื่องจิตวิทยากับเรื่องพวกนี้ตลอดนะฮะเพราะว่า
เออ ค่ะ
ตอนนี้ยังเปิดบัญชีลูกค้าไม่เสร็จเลยฮะ
<laughs>
เปิดไม่เสร็จนะ
ระเบิดระเบ้อขนาดนั้น
จนแล้วแล้วแล้วเด็กก็อยู่เปิดบัญชีช่วยเปิดถึงสามทุ่มนะ
โอ้โห
ยี่สิบคนเนี่ย
ค่ะ
เปิดไม่เสร็จอ่ะ
แล้วสมัครเป็น marketing พี่นิพนธ์ดีกว่ามั้งเนี่ย
เอามีลูกค้าผมมาเป็น marketing นะ
เออก็ดีเนาะเป็น marketing ด้วย trade ด้วยดีกว่า
เออมาเป็น marketing เออเนี่ยขอประกาศประชาสัมพันธ์เลยนะครับว่า
ค่ะ
เราต้องการ marketing อีกเยอะโดยเฉพาะคนที่เคยเป็นลูกค้ามาแล้วนะ เป็น marketing เนี่ย เนื่องจากจะอยู่ได้ใกล้ผมได้เรียนรู้วิชานะครับ
อืมอืมอืม
ตรงๆแล้วนะครับยังได้ช่วยเหลือเพื่อนนักลงทุนเนี่ย
ค่ะ
คนอื่นเนี่ยเพราะว่าคุณจะรู้รู้ว่าเขาต้องการอะไร
อืมอืม
มากกว่าคนที่ไม่เคยเป็นลูกค้ามาก่อน
marketing รุ่นนี้ต้องอายุเท่าไหร่
เออ เราที่เรารับมาเนี่ยที่ประสบความสำเร็จนะครับ ประมาณสักสามสิบเอ็ด สามสิบสองเนี่ยนะ
ตาย
พอสักสามสามเนี่ยก็
หมดอายุแล้วพี่
ก็จะเป็นค่าคอมเดือนหนึ่งก็จะได้หลายแสนแล้วนะ นะได้เยอะแล้วนะแล้วก็เพิ่งมาคนหนึ่งเนี่ย เป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับแล้วก็สี่สิบแล้ว
อายุเท่าไหร่ อ๋อสี่สิบก็เอากับเขาด้วยอะ
เอาแต่เราต้องดูเป็นคนๆ
ค่ะ
นะครับดูเป็นคนๆไปนะฮะ แต่ถ้าน้องจบใหม่แล้วก็แล้วเป็น marketing อยู่ที่อื่นอย่างเงี้ยเราเราจะไม่ค่อยรับ
อ๋อค่ะ
หมายถึงว่าเคยทำงานอยู่ที่อื่นเนี่ย ห้าหกปีแล้วเราจะย้ายอยู่กับเราเนี่ยแล้วนี่เราไม่ค่อยรับเพราะว่าเพราะว่าไม่ใช่เพราะว่าเพราะว่าคนละสไตล์ของเราคนละสไตล์กับ
หัวแข็ง ค่ะ
marketing ทั้งระบบเลย
อ๋อ
คนละคนละอย่างเลยนะฮะ
ค่ะ
เราเราไม่เหมือนกับระบบของ marketing ที่มีอยู่ในตลาดเดิมๆ
อืมไปฝึกเสร็จ
คือเราไม่เกี่ยวกับลงทุนเลยอะ
อ๋อได้ได้
เราไม่โทรหาลูกค้าที่จะบอกว่าให้คุณต้องซื้อคุณต้องขายนะเราไม่ทำแบบนั้นเลยนะครับเราเน้นเลือกให้ลูกค้าเนี่ยเป็นกองทุนของตัวเอง
อืมอืม อืม ค่ะ
อ่าจัดการลงทุนมีความรู้ในการลงทุนด้วยตัวเองอ่ะเราคนละระบบนะฮะ
ค่ะค่ะพี่
นะครับ
ได้ได้อ่ะ
ก็ขอให้นักลงทุนก็โชคดีนะครับจะจะลงทุนก็เข้ามาตอนเนี้ยตอนนี้เราหัดลงทุนเพราะหุ้นง่ายๆมันกำลังเล่นอยู่
<laughs> ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับแล้วเดี๋ยวกลางเดือนไปแล้วก็คงมีหุ้นสนุกให้เล่น
ค่ะ
หลังวันที่ยี่สิบสองไปแล้วก็มีสนุกกว่าอีกให้เล่นอีก
อ๋อ
ตอนนี้เล่นหุ้นพื้นฐานไปก่อนนะครับ
ค่ะดีค่ะ
นะครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะค่ะก็